สวัสดีค่ะ นุชนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชในช่อง Vios รถมือสอง by นุชเพชรยนต์นะคะ วันนี้นุชมีอัปเดต Vios สวยๆอีกหนึ่งคันนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนฟรีดาวน์เดือนละเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาได้เลยนะได้เป็นฟังก์ชันออปชันมาเต็มมากนะคะสำหรับคันนี้นะท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ แวะมาดูรถได้มาชมรถกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวรองเป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัวมิดปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สามร้อยหกสิบเก้า ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะคะสำหรับตอนนี้ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถจัดยอดคนเดียวได้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมาด่วนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างขายดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหน้ารถก่อนเลย มาในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำสวยๆนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ โคมไฟหน้าใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ สวยๆ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ และไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อย สันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ สันเหลี่ยมตรงมุมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะ โครงสร้างหลักเดิมแท้โรงงานนะคะ สันเหลี่ยมฝากระโปรงก็เห็นได้ชัดเช่นเดียวกันนะคะ โป่งซุ้มล้อนะคะ ไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำชนหนักค่ะ สภาพสวยๆกริบๆน่าสนใจมากคันนี้ แนะนำเลยอีกหนึ่งคันนะคะเป็นตัวรองท็อปแต่ได้ออปชั่นฟังก์ชันมาค่อนข้างเต็มเลยนะคะ ตัวแม็ทคันนี้ได้เป็นแม็ทสีเทานะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นเลย ดอกยางสวยๆ สภาพสมบูรณ์นะคะ มาพร้อมกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของกระจกด้านหน้าได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ โตโยต้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นคันเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ ลูกค้าแต่ว่าสภาพค่อนข้างสวยเลยนะ ในส่วนของตัวสีนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ ที่ต้องเก็บงานสีเยอะนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ไม่มีสะเก็ดหินด้วยนะคะ สวยๆเลยถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลรักษาดีมาง่ายมากๆนะสำหรับตัวนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะ ข้อดีของเขาคือเข้าตรวจเช็คระยะทุก หนึ่งหมื่น กิโลเลยนะ เพราะฉะนั้นการันตีโครงสร้างได้เลยคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆนะ กระจกด้านข้างนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าทั้งสี่บาน มาพร้อมการติดตั้งนะคะ สัญญาณการขโมยให้แล้ว มือเปิดสีโครเมียมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในตัวรถได้เป็นโทนสีเบจค่ะลูกค้า ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆ สภาพสมบูรณ์ ไม่มีช้ำแบบนี้เลยนะคะ ภายในตัวรถได้ฟังก์ชันในส่วนของหน้าจอทัชสกรีน ระบบแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้สวยๆให้แล้วนะคะ คอนโซลด้านหน้าตัวรถนะไม่มีริ้วรอยการถลอกหรือว่าสกิสติกเกอร์ต่างๆติดอยู่แน่นอนนะคะสวยๆ โครงสร้างหลักซอกประตูนะคะ ลูกค้าน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยค่ะ ลูกค้าคันนี้น็อตสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะสวยๆอยู่สภาพสมบูรณ์เลยเนาะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมทุกตัวรอยเมคอาร์คมชัดแบบนี้นะคะ นี่เลยภายในสวยๆเบาะหนังไม่มีช้ำนะคะสวยๆเลยนะโครงสร้างรอยน็อตนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะหรือว่าสติกเกอร์นะคะก็ยังมีให้เห็นแบบนี้ด้วยนะคะสติกเกอร์ต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์ นะวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถสามารถโอนได้นะคะ ภายในสวยดูสะอาดมากนะคะสะอาดด้วยนะคะด้านในยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะลูกค้าคันนี้ยังไม่ล้างน้ำเปล่าด้วยนะคะย้ำเลยสภาพยังกริบขนาดนี้เลยเดี๋ยวเราจะมีการสปาเก็บงานให้นะคะด้านหลังตัวรถได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะในส่วนของตัวโครงสร้างรอยเมคอาร์คน็อต ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะน็อตสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะคะ แผงประตูสวยๆเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นแอร์แบ็กสองใบให้แล้วนะคะระบบ ความปลอดภัยของเขานะคะมาพร้อมกล้องถอยหลังให้แล้วด้วยติดตั้งเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของสันเหลี่ยมด้านข้างหรือว่าตรงมุมนะคะเห็นได้ชัดเลยคันนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะสวยๆด้านหลังได้เป็นไฟท้ายเดิมนะคะไฟท้ายเดิมๆกันชนด้านล่างติดตั้งในส่วนของไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาพร้อมกล้องถอยหลังด้านหลังให้ด้วยนะคะติดตั้งมาให้แล้วเช่นเดียวกันติดตั้งเดิมโรงงานกระจกด้านหลังก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะสันเหลี่ยมรอบคันนะคะสวยๆเดิมๆเห็นได้ชัดเลยนะนี่สวยเดิมโรงงานแบบนี้นะคะรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคันนี้เป็นเจ้าของได้เลยคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะผ่อนฟรีดาวเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะได้รถสวยๆปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นตัวรองท็อปแต่ได้ฟังก์ชันออปชันมาเต็มมากๆเลยนะท่านใดกำลังตามหาอยู่นะคะแนะนำคันนี้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้รถสวยๆไปใช้งานแบบนี้ ภายในดูสะอาดสะอ้านนะคะสวยๆโครงสร้างนะคะน็อตหรือว่า ในส่วนของตัวรอยเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะแผงประตูด้านข้างสีดำสวยๆนี่นะคะเดิมๆสวยๆแบบนี้ นะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้าตัวรถนะคะ ค่อนข้างมาเต็มเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะคะ ซอกประตูนะทั้งสี่บานน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานแบบนี้ให้แล้ว แผงประตูนะคะ มาพร้อมที่เปิดปิดกระจกออโต้นะเซ็นทรัลล็อกมีให้หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในสวยๆ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ โครงสร้างน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ติดตั้งเดิมนะ มาจากในส่วนของโรงงานก็ยังมีให้เห็นนะคะนี่เลยเนาะ สวยๆ สันเหลี่ยมเห็นได้ชัดนะคะ สีเดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้น่าใช้งานมากๆนะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ โครงสร้างด้านหลังน็อตยึดฝากระโปรงด้านหลังไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ สีเดิมสวยๆ บอดี้เดิมนะคะ ด้านหลังตัวรถเนาะแล้วก็ยางอะไหล่นะคะคันนี้ มีมาให้ถุงเครื่องมือแม่แรงมีมาให้หมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สนะคะ เป็นรถเดิมโรงงานนะคะ เครื่องเบนซินเดิมโรงงานด้วยนะคะ นี่สวยๆ นะคะ สีเดิม สีนะคะแทบจะไม่มีเก็บงานเลยนะคะ ได้เป็นสีเดิมโรงงานสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านหน้าตัวรถกันบ้าง สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ ลูกค้าไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดกิโล ลูกค้าจะได้เป็นไมล์เดิมโรงงาน นะคะพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้สวยๆ นะสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ มาพร้อมในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนให้แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ เอ่อ ซี ดี ได้นะคะ ดี วี ดี ได้เนาะแล้วก็ระบบแอร์นะคะออโต้แบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าจอเนี่ยจะมีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ติดตั้งกล้องถอยหลังเดิมโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชัดนะคะแบบนี้เลยนะคะ พร้อมในส่วนของ การ เอ่อเช็คระยะการถอยหลังให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้ความปลอดภัยเขาค่อนข้างเต็มนะคะ Airbag Airbag สองคู่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะค่อนข้างมาเต็มเลยในส่วนของออปชันฟังก์ชันนะคะของรถคันนี้นะคะใครตามหา Vios มือสองไว้ใช้งานนะคะ ก็แนะนำคันนี้นะคะ ไปให้อีกหนึ่งทางเลือกให้คุณลูกค้าเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเนาะนี่นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านโทนสีดำ รักษาง่ายนะคะ นี่นะคะ สีด้านข้าง สีเดิมสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ คันนี้เป็น Toyota นะคะ Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิด นะคะ นานๆจะมีหลุดเข้ามาวันนี้รถนี้เข้ามานะคะ ประมาณ สี่ คัน ติดจองไปแล้ว สอง นะคะ ตอนนี้เหลือ สอง คัน คันนี้ยังว่างอยู่ นะคะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล ราคาตั้งขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อน ห้าพัน ข้าวเท่านั้นเองนะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ มากันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นห้องเครื่องสภาพสมบูรณ์เลยนะคะฝาครอบเครื่องอยู่สมบูรณ์เดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะ สมบูรณ์เลยนะคะ รอย คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนทุกตัวอยู่เห็นได้ชัดเลยนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ของเราการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะคะในส่วนของตัวโครงสร้าง เรามี warranty หนึ่งเดือนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะหลังจากรับรถไปนะคะเกิดเจอปัญหาตรงไหนแวะเข้ามาได้เลย นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับตัวนี้เลย Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะมาพร้อมราคาผ่อนต่อเดือนฟรีดาวน์ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถคนเดียวได้เลยเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ออกสบายๆนะ รู้ผลไฟแนนซ์ภายใน หนึ่ง นาทีด้วยนะคะ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Vios มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ